จะทุบตรงนี้จะเข้าตรงนั้นนะคะ แล้วก็กำลังเร่งล่าตัวมาดำเนินคดีต่อไปอยู่
ใครเคยเห็นไก่นอนอย่างนี้บ้างคะ
ส่วนช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูชายวัยห้าสิบเอ็ดปีรายนี้กันหน่อยนะครับเขาเป็นเจ้าของบริษัททำเสาปูน
ดูกระเจี๊ยบนอนสิ ไก่นอนผิดธรรมชาติไหมคะ
ยิงกระบะตัวเองเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชม
ดูนอนแบบสบายใจมาก
ตำรวจนนทบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุมีคนถูกยิงในบ้านพัก
กระเจี๊ยบน้อย ดูดูนอน นอนผิด
ที่ถนนตลาดขวัญนะครับในเมือง้
วิสัยไก่แล วกระเจี๊ยบเอ
เป็นเหตุการณ์ที่อ้ยู่ในบ้านเดี่ยวสองชั้น
ย นอนแบบทิ้งทวนเลย
ในห้องนอนชั้นล่างครับเป็นเช็คอินถูกยิงเข้าที่ขมับหนึ่งนัดเจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องเร่งปั๊มหัวใจไว้อยู่นะ
ดูสิ ดูมันนอน เจี๊ยบ เจี๊ยบเอ้ย
แล้วก็พบว่าเขาเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ
เจี๊ยบ ดูนอน
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทราบชื่อก็คือนายวริศ
ดูนอน ขาชี้เลยดู
นาคสิทธิ์วัยห้าสิบเอ็ดปี
ดูหมดการกระเจี๊ยบ
ชาวอำเภอนครปฐมครับเป็นเจ้าของบริษัททำเสาปูนซีเมนต์
<laughs>
ตรวจสอบในห้องพักไปเจอปืนจุดสามแปดวางอยู่ถามภรรยาผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้เดินออกไปสูบบุหรี่หน้าบ้านส่วนเธอกับลูกสาวนั่งอยู่ในบ้านจากนั้นผู้ตาย